ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสอง วันนี้จะพูดถึงมงคลสูตรที่สามสิบหกเรื่องจิตไม่โศกให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามรับชมและรับฟังร่วมกัน ท่านกล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายแม้พญาราชสีห์หากติดบ่วงในพรานก็ย่อมสิ้นกำลังและอำนาจ ราชสีห์ฉันใด แม้กระทั่งคนทั้งหลายที่มีฤทธิ์มีอำนาจมาก หากติดบ่วงเสน่หา ก็ย่อมสิ้นฤทธิ์หมดอำนาจมีจิตโศกเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานฉันนั้น คำว่าโศกมาจากภาษาบาลีว่าโศกะแปลว่าแห้ง จิตโศกจึงหมายถึงสภาพจิตที่แห้งผากเหมือนดินแห้ง ใบไม้แห้งหมดความชุ่มชื่น เนื่องจากไม่สมหวังในความรัก ทำให้มีอาการเหี่ยวแห้งหม่นไหม้โหยหาขึ้นในใจ ใจซึมเศร้าไม่อยากรับรู้อารมณ์อื่นใด ไม่อยากทำการงานต่างๆมีพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ว่าเปมโตชายตีโสโกความโศกเกิดจากความรัก จะเป็นรักคนสัตว์หรือสิ่งของก็ทำให้เกิดความโศกได้ทั้งนั้น แต่ที่หนักก็มักจะเป็นเรื่องคนโดยเฉพาะความรักของชายหนุ่มหญิงสาว ปกติใจของคนเราซนเหมือนลิงชอบคิดโน่นคิดนี่รับอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้ เดี๋ยวจะฟังเพลงเพราะๆเดี๋ยวไม่เอาอีกแล้วกินขนมดีกว่า กินอิ่มแล้วไม่เอานอนดีกว่า เดี๋ยวเที่ยวดีกว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่อยู่ในอารมณ์ใดนานๆแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่ง พอใจของเราไปเจออารมณ์รักเข้าเท่านั้นแหละ มันไม่เปลี่ยนติดหนับเหมือนลิงติดตังเลย พูดถึงลิงติดตังบางท่านอาจไม่เข้าใจ ตังก็คือยางไม้ที่เขาเอาไปเคี่ยวจนเหนียวหนับ แล้วเอาไปป้ายไว้ตามต้นไม้ตามที่ต่างๆไว้ดักนกดักสัตว์ เวลาสัตว์มาเกาะติดเข้าจะดิ้นไม่หลุด ลิงเวลามาเจอตังเข้ามันจะใช้ขาข้างหนึ่งแย่ดูตามประสาสน พอติดหนับดึงไม่ขึ้น ก็จะใช้ขาอีกข้างมาช่วยยัน ขาข้างนั้นก็ติดหนับเข้าอีก จะใช้ขาอีกสองข้างมาช่วยก็ติดตังหมดทั้งสี่ขา ใช้ปากช่วยดันปากก็ติดตังอีก ตกลงทั้งสี่ขาและปากติดตังแน่นอยู่อย่างนั้น ดิ้นไม่หลุด รอให้คนมาจับไป นี่เรียกว่าลิงติดตัง คนเราก็เหมือนกัน ลองได้รักละ จะเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือสาวรักหนุ่มก็ตามที ทีแรกก็บอกว่าจีบไปอย่างนั้นเอง แต่พอผ่านไปสักพัก ถอนตัวไม่ออก ร้องไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลง ใช้ภาษาที่พูดกันง่ายๆ คำว่าเสน่ห์ในภาษาไทยเราแปลว่าความน่ารัก แต่คำคำนี้มาจากภาษาบาลีว่าสิเนหะแปลว่ายางเหนียว ตรงตัวเลย ถ้าใครมาบอกเราว่า แม่คนนั้นเสน่ห์แรงจัง ให้รู้ตัวไว้เลยว่าแม่นั่น ยางเหนียวหนับเลย อย่าไปเข้าใกล้ เดี๋ยวติดยางเหนียวเข้าเป็นลิงติดตังแล้วจะดิ้นไม่หลุด ตอนรักเขายังไม่เท่าไหร่ แต่ว่ารักเขาแล้วเขาไม่รักเรานั่นสิ หรือเมื่อความรักกลายเป็นอื่นเข้า หรือเขาตายจากเราไปก็ตาม ใจมันจะแห้งผากขึ้นมาทีเดียว แต่ก่อนเคยชอบรับอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ พอถึงตอนนี้ใครจะมาร้องเพลงให้ฟังก็รำคาญ จะชวนไปเที่ยวดูหนังก็รำคาญ จะร้องจะรำจะเล่นอะไรรำคาญไปหมด ข้าวยังไม่อยากจะกิน ใจมันแห้งผากซึมเศร้ารับอารมณ์ไม่ไหว คืออาการที่เรียกว่าจิตโศก บางคนอาจนึกว่า ก็แล้วถ้าความรักสมหวังก็คงไม่เป็นไร จิตไม่โศกใช่ไหม แต่ในความเป็นจริง มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างในโลกนี้ล้วนตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์มันไม่เที่ยงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแตกดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น ใครได้รักอะไรเข้าไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ให้เตรียมตัวโศกเอาไว้ด้วย ถ้ารักมากก็โศกมากรักน้อยก็โศกน้อยรักหลายๆอย่างก็โศกทีหน่อย นี่มันเป็นแบบนี้ โบราณท่านก็เลยสรุปเตือนสติไว้ว่า ผู้ใดมีความรักถึงร้อยผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงร้อย ผู้ใดมีความรักถึงเก้าสิบผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์ถึงเก้าสิบ ผู้ใดมีความรักถึงแปดสิบ ผู้นั้น ก็ต้องมีความทุกข์ถึงแปดสิบ ไปจนถึงผู้ใดมีความรักถึงหนึ่งผู้นั้นก็ต้องมีความทุกข์เพียงแค่หนึ่ง ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รักผู้นั้นก็ไม่มีความทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่มีความเศร้าโศกปราศจากกิเลสดุจธุลีไม่มีอุปายาสคือความตรอมใจความกลุ้มใจ โบราณท่านสรุปเป็นข้อเตือนใจไว้ว่า มากรักก็มากน้ำตา หมดรักก็หมดน้ำตา มากรักก็มากทุกข์หมดรักก็หมดทุกข์ ข้อที่เราควรจะยึดถือปฏิบัติ คือผู้ที่ทำนิพพานให้แจ้งแล้ว ขณะที่ใจท่านจรดอยู่ในนิพพาน ความรักเข้าไปรบกวนท่านไม่ได้ ตัดรักได้ใจท่านจึงไม่แห้งไม่มีโศก พวกเราปุถุชนทั่วไป แม้ยังไม่สามารถตัดรักได้เด็ดขาดแต่ถ้ามันทำสมาธิเจริญมรณานุสติเป็นประจำ ก็จะทำให้ความรักมามีอิทธิพลเหนือใจเราไม่ได้มาก มีสติดีมีความเด็ดเดี่ยว ก็จะมีจิตโศกน้อยกว่าคนทั่วไป อาการไม่หนักหนาสาหัสนัก เพราะนึกถึงความตายแล้วทำให้ใจคลายออกจากรัก ซึ่งเป็นต้นทางของความโศก พอคิดว่าเราเองก็ต้องตาย จะตายเมื่อไรก็ไม่รู้เท่านี้ก็เริ่มจะคิดได้ ความโศกความรักเริ่มหมดไปจากใจ มีสติมาพิจารณาตนเองไม่ประมาทขวนขวายในการสร้างความดี จากนั้นตั้งใจเจริญสมาธิภาวนาเต็มที่ก็จะสามารถทำนิพพานให้แจ้งได้ และตัดความรักตัดความโศกออกจากใจได้อย่างเด็ดขาดในที่สุด ความโศกความร่ำไรความทุกข์อันมากมายหลายอย่างนี้มีอยู่ในโลก ก็เพราะอาศัยสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รัก เมื่อไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักความโศกความร่ำไรความทุกข์เหล่านี้ก็ย่อมไม่มี ผู้ใดไม่มีสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักในโลกไหนๆ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้มีความสุขปราศจากความโศก เพราะเหตุนั้นผู้ใดปรารถนาความไม่มี ความไม่โศก อันปราศจากกิเลสดุจธุลีแล้ว ไม่พึงทำสัตว์หรือสังขารใดในโลกไหนๆให้เป็นที่รักเลย นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระใจความสำคัญของมงคลสูตรที่สามสิบหก เรื่องจิตไม่โศก คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจ เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี